ดาวยูเรนัส ดาวเคราะห์นักกลิ้ง ดาราชอบมองดาวทุกคืน เธอมีกล้องโทรทัศน์อันใหญ่ และมีเพื่อนคู่ใจที่เป็นหุ่นยนต์ชื่อแซป คืนนี้แซปเปิดแผนที่ระบบสุริยะให้ดาราดู ดาราจ๋า เรารู้จักดาวพุธ ดาวอังคารและดาวเสาร์แล้วใช่ไหม แต่ยังมีดาวที่ซ่อนอยู่ไกลโพ้นนะ ดาวไหนคะ แซป ดาวที่ดูเหมือนกลิ้งกลิ้งได้ไหม ดาราถามแซปยิ้ม ใช่แล้ว นั่นคือ ดาวยูเรนัส ดาวน้ำแข็งยักษ์ลำดับที่ 7 ที่เราจะไปสำรวจวันนี้ ยานอวกาศออกเดินทางผ่านความมืดมิด ผ่านดาวอังคารสีแดง และวงแหวนสวยงามของดาวเสาร์เพื่อมุ่งหน้าไปยังดาวเคราะห์ชั้นนอก ดูนั่นสิดาราแซปชี้ เรามาถึงดาวยูเรนัสแล้ว มันเป็นดาวเคราะห์ลำดับที่ 7 ที่ห่างจากดวงอาทิตย์มากเลยนะจ๊ะ ยูเรนัสเป็นดาวเคราะห์น้ำแข็งยักษ์ Ice Giant มันไม่ได้เป็นแค่ก๊าซเหมือนเพื่อนบ้าน แต่มีน้ำแข็งเป็นส่วนประกอบสำคัญ ดาราถามว่าทำไมมันถึงมีสีฟ้าอมเขียวอ่อนๆคะ แซปตอบว่า เพราะชั้นบรรยากาศของยูเรนัสมีก๊าซมีเทน เยอะมากเลยจ้ะ ก๊าซมีเทนจะดูดกลืนแสงสีแดง แล้วสะท้อนแสงสีฟ้ากลับมาทำให้เราเห็นดาวเป็นสีนี้นะ และที่สำคัญที่สุดคือ แกนหมุนของมันเอียงเกือบจะนอนราบ เกือบ 98 องศาเลยนะ แซปพูด มันไม่ได้หมุนแบบตั้งตรงเหมือนโลก แต่เหมือนกำลังกลิ้งไปตามวงโคจรต่างหาก การหมุนที่แปลกประหลาดนี้ทำให้ยูเรนัสมีฤดูกาลที่ยาวนานมาก ฤดูหนึ่งอาจกินเวลานานถึง 42 ปีโลก ดาราคิดว่านั่นคงหนาวนานมากๆ พวกเขาลงจอดบนชั้นบรรยากาศด้านบนสุด ยูเรนัสหนาวเย็นที่สุดในระบบสุริยะ อุณหภูมิต่ำกว่า-220 องศาเซลเซียส ชั้นบรรยากาศที่นี่สงบกว่า ดาวพฤหัสหรือดาวเสาร์มากนะ แซปบอก แต่ถึงจะสงบเราก็เห็นเมฆหนาทึบที่ทำจากมีเทนและน้ำแข็งได้นะ แซปเสริม ที่นี่มืดและเงียบมาก เราต้องระวังพายุที่ซ่อนอยู่ ดาราและแซปเดินทางไปยังศูนย์กลางของดาว ยูเรนัสไม่ได้มีไฮโดรเจนเหลวโลหะแบบดาวพฤหัส แต่มีโครงสร้างภายในที่แตกต่างไป แกนกลางของมันคือหินและน้ำแข็ง จากนั้นถูกห่อหุ้มด้วยของเหลวร้อนจัดที่เรียกว่า มหาสมุทรไอออนิก ซึ่งเป็นน้ำและแอมโมเนีย แซปอธิบาย เหมือนซุปน้ำแข็งไฟฟ้าเลยค่ะ ดาราตื่นเต้น แล้ววงแหวนของมันละแซป ทำไมเราถึงมองไม่ค่อยเห็นมันเหมือนดาวเสาร์ แซปบอกว่ายูเรนัสมีวงแหวน 13 วง แต่มันบางมาก และมีสีเข้มเหมือนถ่านหินแสงอาทิตย์ที่ส่องมาไม่เพียงพอที่จะทำให้มันสว่างเหมือนวงแหวนน้ำแข็งของดาวเสาร์ นอกจากวงแหวนแล้ว ยูเรนัสยังมีดวงจันทร์บริวารอย่างน้อย 28 ดวง แซปพาพวกเขามุ่งหน้าไปยังดวงจันทร์ที่น่าสนใจที่สุด ดวงหนึ่ง ดวงจันทร์ดวงนั้นคือมิแรนดา แซปบอกว่ามิแรนดาเป็นดวงจันทร์ที่เล็กที่สุดในบรรดาดวงจันทร์หลักของยูเรนัส แต่มีพื้นผิวที่แปลกประหลาดที่สุด บนมิแรนดา มีรอยแตกขนาดใหญ่และหน้าผาสูงชันมากมาย เหมือนใครเอาชิ้นส่วนต่างๆมาประติดประต่อกัน แซปคิดว่ามันคงเคยถูกแรงกระแทกอย่างรุนแรงเมื่อนานมาแล้ว หลังจากสำรวจมิแรนดาเสร็จ ดาราก็กลับมาที่ยานแซปคะ แล้วใครคือคนแรกที่เจอเจ้ายูเรนัสคะ แซปตอบว่าเซอร์วิลเลียมเฮอร์เชลค้นพบมันในปีค.ศ. 1781 จ้า เราโชคดีมากที่ได้เห็นด้วยตาตัวเอง ยาน Voyager 2 เป็นยานลำเดียวเท่านั้นที่เคยไปเยี่ยมเยียนยูเรนัสใกล้ๆนะ ดาราพูดพลางมองกลับไปที่ดาวยูเรนัสสีฟ้าอมเขียว ก่อนที่ยานจะมุ่งหน้ากลับสู่โลก